ก็มาอยู่ในรูปของ เกมแข่งขันที่ม้าโยงขวาเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ผมเลือกที่จะขึ้นขุนก่อนนะครับเป็นขุนวังในครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เลือกที่จะตีเบี้ยเป็นเบี้ยคู่ริมขึ้นมา อันนี้เป็นรอบที่3นะครับจำไม่ผิดรอบที่3 6 14 3 2 16นะน่าจะเป็นรอบ16คนสุดท้ายนะครับตรงนี้ เขาตีเบี้ยคู่ริมขึ้นมานะครับแผ่นแรกเนาะผมตีเบี้ยคู่ริมขึ้นมาผมก็กินตัดออกไปก่อน เขาแปลกนะครับแต่นี้เป็นการเอาเบี้ยกินผมก็เลยทิ่มไปนะครับเพื่อที่ทำให้เบี้ยตรงนี้เป็นเบี้ยจุดอ่อนนะครับโคนเขาหนีไม่ได้ เขากินตัดแล้วก็ใช้เรือกินเข้ามาเลยนะครับผมก็กินปกติแล้วก็เขาขึ้นขุน แต่ตรงนี้ผมกินเข้าไปแล้วก็ตีเบี้ยขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าถ้าสมมติเขากินออกมาหมดอะไรเงี้ยครับเขากินเข้ามากินเข้ามาสุดท้ายแล้วม้าของเราจะมายืนอยู่แทนเม็ดนะครับแล้วก็จะไปโจมตีเบี้ยของเขาด้วยนะครับ ผมก็เนี่ยครับเขากินเข้ามาผมก็ยกม้าขึ้นไปแต่นี้เขาขยับขุนหนึ่งทีอาจจะกลัวแบบโดนลุกอะไรนะครับผมก็เลยกินตัด2ไปเลยนะครับ แล้วเขาก็ทิ่มเบี้ยขึ้นมานะครับเบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนอยู่ เขาก็เลยทิ่มเข้ามาผมก็กินไปครับ รูปหมากไปทางด้านของเสมอนะครับทิศทางไปทางด้านของเสมอมากกว่า แต้มต่อมานะครับผมก็เลยเอาโคนขึ้นมานะครับเขาเอาเรือมากดที่จริงแล้วก่อนหน้านี้นะครับเขาควรมากดตั้งแต่ผม เนี่ยครับตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับเอาเรือมาออกคลองเลยนะครับ น่าจะดีกว่านะครับผม มาพอแบบ ออกคลองช้านะครับผมก็แต่ตอนนี้ผมก็เดินผิดนะครับที่จริงควรปักโคนขึ้นไปตรงๆอย่างนี้ก็ได้สวยเหมือนกันนะครับ ผมไปดันเดินเรือมานะครับ เดินเรือไปผูกโคนไว้ว่างั้นนะครับโดนม้าเขาเข้ามาขู่ที่จะลุกคาดกินเรือ โอ้ปัญหามากครับม้า2ตัวกลางกระดานแบบยังสวย แต่ว่าก็ยังมีโชคดีอยู่นะครับ เม็ดนะครับเม็ดพระเอกเลยครับเม็ดตำแหน่งนี้ครับขึ้นไปไล่ม้าเขา1ตัวแล้วก็กันตำแหน่งลูกกินเรือด้วยโอ้โหเรือหนีโคนตายอีกนะครับอย่าลืม ผมก็เลยตำแหน่งนี้เม็ดไปกันได้นะครับเขาถอยม้าจับผมก็เอาขุนผูกเรียบๆครับแล้วก็เขาม้ามาจับโคนที่จริงแต้มนี้ก็ปักขึ้นไปก็ได้นะครับ ปักขึ้นไปตรงๆปักโคนขึ้นไปไล่ม้าแค่นี้จบแล้วนะ ไม่มีอะไร ผมไปถอยนี่ครับแต่ว่า <laughs> เขายกม้าจับนะครับผมก็ถอยโคนเขาก็ตอบเลย แล้วก็ไล่ม้านะครับ หมากมันน่าจะเสมอแล้วนะครับ ก็ผมก็ผูกเขาไม่เข้านะครับมีม้าตัวหนึ่งสู้กับ โคนเขานะครับเป็นต่อเบี้ยตัวหนึ่งแต่ว่าก็หักจากสักม้าสักโคนก็น่าจะพอดีกัน ผมก็ถอยเขาก็ถอยม้าไป ผมก็ไหลขึ้นครับตามระเบียบเขาก็เบี้ยขึ้นมาผมไม่รู้ทำไมแต่นี่ผมขึ้นเฉียงๆนะครับ ขึ้นตรงๆเดี๋ยวเผื่อเขาม้าตัดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดีสำหรับเราแต่ว่าขึ้นเฉียงๆมาได้กดดันกว่าคือเราอาจจะเอาโคนไปไล่กินเบี้ยเขาก็ได้ เขาก็เอาโคนปักขึ้นมานะครับตอนนี้ผมก็ไล่ไปแล้วครับทีหนึ่งนะครับไล่ม้าไป ม้าเขาถอยไปจับโคนนะครับคือแต่นี้ดูดีๆนะครับเม็ดเขาขาดอยู่นะครับผมมีไอเดียที่ จะไปทำลายม้าตัวหลังเขานะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องขึ้นโคนไปก่อนนะครับกลัวเดี๋ยวเผื่อขุนเขาแบบขึ้นมาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่นี้เขาต่อนะครับเบสมูฟคือต้องทิ่มลุกไปก่อนเหมือนผมนี่ครับเพราะว่าขุนเขาก็ต้อง อาจจะถอยลงนะครับถอยลงไม่ดีเป็นปัญหาอีกนะครับ แต่นี้ก็ถอยลงไปเรียบๆนะครับผมก็กินเข้าไปแล้วก็เขามากินนะครับแต้มที่ถูกต้องก็คือต้องเอาขุนเข้าไปไล่เลยนะครับพอเขาลุกอะไรเงี้ยหมากเราขึ้นสบาย แต่ว่าในเกมจริงนะครับเกมจริงผมเลือกที่จะเดินเบี้ยนะครับ กินตัดแล้วก็ทิ่มเบี้ยเข้าไปนะครับเป็นเบี้ยคู่นะครับตรงนี้เบี้ยกับโคนค่อนข้างสวยนะครับ เขาก็ทิ่มเบี้ยขึ้นมาที่ยังมีแต้มเอาโคนไปไล่ได้นะครับแต่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับผมก็เลยเอาขุนขึ้นไปไล่ม้า ม้าเขากระโดดไปทีนึงลุกไม่ม้าเขากระโดดมาตำแหน่งนี้นะครับด้านหลัง ผมก็เลยตัดสินใจแต้มนี้ก็คือเอาขุนเข้ามา ชิดเบี้ยนะครับเขาไปดันพลาดนะครับถอยเอาแหละแต้มนี้คือเป็นจุดที่เป็นต่อเป็นรองเลยนะครับผมก็เอาม้าตัดเม็ดเข้าไปเขาลุกมาผมก็เอาม้าขึ้นเอาขุนขึ้นไปชิดม้านะครับม้าก็ต้องถอยไปจับโคนแต้มนี้ก็เอาโคนลุกนะครับเขาถอยลงไปด้านหลังแบบนี้ ที่จริงแบบนี้เราน่าจะโอเคกว่านะครับเราหงายลุกได้นะครับเราทิ่มลุกเข้าไป พอเขาขึ้นมาเราอาจจะเม็ดขึ้นไปแบบกดดันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าม้าเขาแบบ ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนได้นะครับม้าเขา ถอยไม่ได้ถอยไปนู่นไปนี่ไปนั่นไม่ได้นะครับค่อนข้างที่จะขยับยากมากนะครับ ไม่น่าได้เลยนะครับก็อาจจะแบบปรับเข้ามาตรงนี้นะครับ แลกกับโคนแต่ก็จะโดนเม็ดลุกอะไรเสียทรงไปอีก มีม้าโดดตีตุ้มตามตุ้มตามโอ้โหแต้มเล่น เยอะมากนะครับถ้าเป็นแต้มแบบนี้ แต่ในเกมจริงในเกมจริงผมไป นี่ครับเกมจริงผมไป เอาเม็ดมาผูกนะครับผมเอาเม็ดมาผูกโคนไว้นะครับ เขาลุกมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาเม็ดมาผูกทำไมนะ ผมก็ชิดนะครับชิดลงตรงๆเขาก็เอาม้ามาจับโคนเรานะครับแล้วก็กินเบี้ยไปเลย เขาก็ม้ากินโคนนะครับตรงนี้คือผมอ่านแล้วว่าม้าสองเบี้ยผมน่าจะ ไล่จนได้นะครับก็เลยกล้า ดูบางจุดบางที่มันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็นเบสมูฟเท่าไหร่นะครับเป็นแต้มที่แบบ เลือกเดินเองต่อมาเขาลุกนะครับผมก็ชิดม้าไปนะครับลุกติดม้าเขาลุกอีกทีหนึ่งผมก็ขยับม้าชิดม้าเหมือนเดิมครับให้เขาลุกเพื่อที่จะเอาขุนขึ้นไปกดดัน เขาก็หนีจริงนะครับผมก็ถอยลงมาเขาจะพยายามหนีออก ผมขึ้นขุนปิดเขามานี่นะครับผมถอยนะครับเขามานี่ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้หนีนะครับแต่นี้เขายกม้าขึ้นมาที่จริงแพ้แล้วนะครับแต้มแพ้เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมคิดก่อน3วิแล้วกัน 1 2 3โอเคใครไม่ทันพอดไว้ได้นะครับแต้มนี้มีแต้มจนนะครับแต้มจนคือตรงนี้นะครับคือผูกล็อกไว้เลยนะครับม้าเขาเผื่อจะวนมาหาทีลุกอะไรเรา ไม่น่าได้นะครับไม่น่ามีแล้วนะครับอาจจะถอยซี่ถอยนี้แล้วก็ยกม้าขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ เห็นไหมโดดลุกจนได้ แต่ผมไม่เห็นนะครับ <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับ ผมไปถอยม้านะครับแต้มตรงนี้ผมไปเลือกที่จะเอาโทษที ผมไปเลือกที่จะถอยม้ามานะครับแต้มตรงนี้ ผมเลือกที่ถอยม้าเข้ามาเลยนะครับขุนเขาก็หนีไปได้นะครับไม่ได้ล็อกไว้ แต้มนี้ผม น่าจะลุกไปก่อนทีนึงว่าเอาไว้ผมถอยปิดนะครับเขาก็จะหนีผมก็เม็ดขึ้นนะครับคราวนี้ผมขึ้นไปแล้ว คราวนี้ผมเอาที่จริงแต้มนี้มันมีแต้มกินเม็ดได้นะครับแต่ว่ามันเขาไม่เห็นนะครับ เอาเม็ดรีบขึ้นไปผูกนะครับแล้วก็ถอยมา ตำแหน่งนี้นะครับเขาโดดลุกไปทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับอาจจะยังไม่เห็นหรือว่าอะไรหรือเปล่าผมก็เอาเบี้ยกินเรียบๆ เขาจะขึ้นมาผมก็เอาขุนบล็อกไว้นะครับ แต้มนี้ก็เขาถอยลงไปนะครับเขาถอยลงตรงๆผมก็เอาขุน ไล่ มานี่ผมก็ทิมเบี้ยบล็อกไว้ให้ขึ้นมานะครับ พอเขาถอยผมก็ปรับเม็ดแล้ว เห็นไหมครับ ปรับเม็ดเขาเดินงี้ผมก็เดินม้าเข้าไปกดดันนะครับจะไล่นี่ครับสังเกตดูมันตรงสองเบี้ยนะครับผมก็เลยจะไล่ม้าสองเบี้ยนะครับแต้มนี้ จริงมันน่าจะมีแต้มที่เร็วกว่านี้นะครับนี่คือตัวอย่างให้ดูเฉย เขาไปชิดผม เดินนี่เลยเขาถอยผมมานี่ปั๊บแล้วผมมานี่ เขามานี่ผมก็เลยหงายนะครับตามนี้ในจังหวะการไล่นะครับค่อยๆดูไปทีละ ขั้นตอนนะครับหยุดพอสหยุดอะไรไว้ก่อนดีกว่านะครับ ผมก็ถอยม้าเขาก็ปั๊บผมก็ม้าไปล็อกเนี่ยครับสังเกตดูม้าไปล็อกไว้แล้วตามที่เราได้สอนไปนะครับผมอาจจะแปะให้อยู่แถวๆนี้นะครับวิธีการไล่ม้าสองเบี้ยนะครับ พอทีนี้ขุนเขาก็เดินได้แค่2ตานะครับผมก็ขยับขุนปรับแก้ขุนนะครับ ผมขยับหนีผมก็มานี่นะครับก็ถอยผมถอยม้านะครับตัวนี้เพื่อที่จะทิ่มเบี้ยลุกเข้าไปแล้วก็ ลุกจนไปครับเป็นชัยชนะ ของผมนะครับในแผ่นแรกครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ